สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยครอบครัวมีสุข ในวันนี้พบกับคุณครู Dearr ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ในวันนี้คุณครู Dearr จะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวตามข้อตกลงค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมตัวพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวตามข้อตกลง วันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ เตรียมกระดาษนะคะ วางไว้ที่พื้นแบบนี้นะคะหนึ่งแผ่น โดยที่เด็กๆทำท่าอิสระเคลื่อนไหวไปรอบๆบริเวณนะคะ ในจังหวะช้า เร็ว และหยุดนิ่งอยู่ในท่าเดิมนะคะ เมื่อได้ยินคำว่าคุณพ่อให้เด็กๆนะคะ ขึ้นไปยืนอยู่บนกระดาษที่นักเรียนเตรียมไว้นะคะ และเมื่อได้ยินคำว่าคุณแม่ให้เด็กๆยืนอยู่ที่พื้นนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
คุณแม่ คุณพ่อ
เด็กๆมาทำพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
คุณพ่อ คุณแม่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามข้อตกลงที่คุณครู Dearr นำมาฝากในวันนี้สนุกกันไหมคะ ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ มาฝากคุณครู Dearr บ้างนะคะ และในวันนี้คุณครู Dearr ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ